ถ้าเปรียบบ้านหลังนี้เป็นอาหารหรือขนม ก็คงจะเป็นเมนูสุดโปรดที่ทานเท่าไหร่ก็ไม่มีเบื่อ สวัสดีครับ ผมเชฟโธมัสครับ ดรวรพล อิทธิคเณศร ผมก็เป็นอาจารย์สอนครับ แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเอง ชื่อว่า Thomas Food Intelligence แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านธุรกิจอาหารให้กับหลาย ๆ แบรนด์ ตำแหน่งระดับนานาชาติก็คือเชฟ International Qualified ครับ ต้องบอกว่ามาจากเมื่อก่อนนี้ที่เชฟเนี่ยเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล เราก็เข้าสู่วงการการทำอาหารไทยมาประมาณ สิบห้า ปี มีการสอนนักเรียนมากมายเลย แล้วเขาก็เลยเรียกอาจารย์ว่าเชฟข้างวังอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยเป็นที่มาว่าเราจะทำเพจทำหนังสือที่เกี่ยวข้องกับอาหารไทย แต่ว่ามีความร่วมสมัยและสามารถเข้าถึงได้กับคนทุกเพศวัย ก็เลยเป็นที่มาของเพจตำรับข้างวัง ต้องบอกว่าโครงการนี้ครับ นอกจากจะตอบโจทย์ความเป็นไลฟ์สไตล์ของคนสมัยใหม่แล้ว ยังสามารถเชื่อมต่อคุณเข้ากับธรรมชาติได้ด้วย ความสงบที่มากับความ modern เป็นของคู่กัน ที่สำคัญคือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ถึงมันจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน แต่เรายังมีวิถีชีวิตที่เป็นธรรมชาติอยู่รอบตัวเราเนี่ย มันจะทำให้เราอยู่สถานที่ตรงนั้นได้อย่างมีความสุขแล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเดินทางแบบชนิดที่ไม่ได้ใช้รถหรือเพื่อนเชฟมาหาเชฟอย่างเงี้ยก็ง่ายมากก็คือสามารถขึ้น บี ที เอส ครับมาลงที่สถานีคูคตและที่สำคัญก็คือทางโครงการเนี่ยก็มีรถไปรับไปส่งให้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เลยง่ายแล้วก็เลยเลือกที่นี่ครับ นอกจากเรื่องของอาตัวบ้านแล้วเชฟก็จะดูเรื่องของสไตล์การตกแต่ง เราจะมีความชอบที่ออกแนวแบบฝรั่งนิดๆดูแล้วไม่ออกเป็นสไตล์บ้านจ๋าที่แบบว่ามีหลายๆสีหลายๆเฉดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามองว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดูทันสมัย มันตอบโจทย์ความเป็นตัวเรามากที่สุด ความปลอดภัยที่เนี่ยดีมากเพราะว่าสามารถออกไปได้อย่างอุ่นใจโดยที่ไม่ต้องล็อกหลายชั้นหลายระบบอย่างเงี้ยครับแสดงว่าความปลอดภัยดีมาก อย่างที่สองก็คือเรื่องของระบบสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็คือเรื่องที่สำคัญ เพื่อนบ้านที่เข้ามาอยู่ในบ้านเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่ไม่ได้แออัดหรือวุ่นวายจนมากเกินไปทำให้แบบว่ามีกฎระเบียบที่อยู่ร่วมกันได้อย่างดี ที่ตัดสินใจเลือกที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของระบบความสะอาดภายในหมู่บ้านเราจะเห็นว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เวลาที่แขกไปใครมาเนี่ยเราก็สามารถมั่นใจได้ว่าเขาก็เชื่อว่าเรามีรสนิยมในการเลือกบ้านเหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับ เป็นไลฟ์สไตล์ที่ดูแล้วใกล้เคียงกัน ตอนนี้เนี่ยคือเชฟเองก็มาทำ studio kitchen ที่บ้าน เชฟมีความรู้สึกว่าเชฟไม่อยากเดินทางไปที่ไหน เชฟอยากอยู่ที่บ้านแล้วรู้สึกอุ่นใจในการที่เชฟจะต้องทำอาหารให้คนดู เชฟก็เลยทำบ้านของเชฟข้างล่างเนี่ยให้เป็นครัว มีความรู้สึกว่าเดินเข้ามาแล้วฉันยังเดินอยู่ในที่ของฉัน ฉันยังมีความสุขอยู่กับการทำอาหารตลอดเวลา มันสามารถฉีกกรอบเดิมๆครับของการเป็นบ้านที่จะต้องนอนอย่างเดียว ให้เป็นบ้านของคนรุ่นใหม่ ก็เลยออกมาเป็นแบบว่า Home Kitchen Studio แบบบ้านของเชฟครับ เวลาที่เราทำอาหารครับ มันต้องมีรสชาติที่กลมกล่อม เปรี้ยว เค็ม หวาน เพราะฉะนั้นเชฟก็เลยแต่งบ้านออกมาให้มีความรู้สึกว่ากลมกล่อมที่สุดแต่มีครบทุกรส เวลาที่เราเข้าห้องนอนเป็นความรู้สึกที่หวานแล้วดูแลสบาย ครัวของเชฟครัวร้อน ก็จะต้องเป็นรสชาติที่ดูเด็ดเผ็ดมันนิดนึง เพราะเวลาที่เราทำอาหารจริงๆเนี่ย พอมันเป็นครัวร้อนปุ๊บ เราจะมีความรู้สึกว่าตื่นเต้นเร้าใจและอยากจะเดินเข้าไป แต่พอมาในครัวเย็นเรามีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนอีก feel หนึ่งอ่ะ มันเป็น feel ที่สงบสงบ แต่ว่ายังมีความรู้สึกว่าสบายใจ ฉันอยากจะอยู่ตรงนี้นานๆ เพราะฉะนั้นเชฟก็เลยทำตัวห้องที่เป็น living room เนี่ยให้เป็นครัวทั้งหมด แล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นครัวเย็นที่ อยากจะแต่งเค้กก็ได้ อยากจะทำอะไรสวยๆ ได้หมดเลย ครับ ก็นะตื่นเต้น <laughs> แต่ว่าได้ครับ เดี๋ยววันนี้เชฟจะเปิดครัวนะครับ มาทำเมนูที่ต้องบอกว่า หลายๆ คนชื่นชอบ แล้วก็ฉีกลุคเดิมๆของเชฟให้เป็นตัวตนของเชฟจริงๆ สำหรับวันนี้นะครับเมนูที่เราจะมาทำกันมีชื่อว่า Strawberry Cheese Croissant ครับ ที่เลือกเมนูนี้มาทำเพราะว่าเชฟเป็นคนชอบทำเบเกอรี่ครับ มันเข้ากับสไตล์ของตัวเชฟ เหมือนกับบ้านหลังนี้ครับ เป็นบ้านที่ดูเรียบง่ายสบายนะครับ แล้วก็มีสีสัน รสชาติของครัวซอนเนี่ยจะหวานซ่อนเปรี้ยวและมีความหอมของกลิ่นเนย เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนครับ น่าจะเป็นห้องทำงาน เชฟเลือกห้อง Master Bedroom เป็นห้องทำงานที่ใหญ่ที่สุด พอเวลาที่เรามีห้องที่กว้างและใหญ่เนี่ยเชฟจะสามารถ create งานได้เยอะ มีไอเดีย แล้วก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเขียน งานสอน เลยเป็นมุมที่เชฟใช้อยู่ในชีวิตประจำวันมากที่สุด ในยุคนี้ที่เป็นยุคดิจิตอลบ้านก็สามารถตอบโจทย์พวกนี้ได้ โดยเฉพาะเรื่องของระบบความปลอดภัยระบบ Security ไม่ว่าจะเป็นประตูที่ล็อกอัตโนมัตินะครับหรือว่าตัวระบบกล้องที่ไม่ว่าเราทำงานที่ไหนเราก็สามารถดูบนมือถือได้ว่าบ้านเราเนี่ยเป็นยังไง การอำนวยความสะดวกภายในบ้านก็สำคัญ ต้องบอกว่าเวลาที่เชฟออกกล้องไลฟ์สดบ่อยๆเนี่ยมันต้องมีระบบ ยู เอส บี outlet นะครับที่เข้ามาช่วย support ที่เนี่ยมีระบบนี้ด้วย แล้วมันทำให้เชฟเนี่ยสามารถไลฟ์ได้แบบ สดๆตลอดเวลาและภาพคมชัดตลอดเวลาด้วย สำหรับที่นี่ครับ Brighton คูคต สเตชั่น ต้องบอกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ครับที่เราอยากจะสร้างสรรค์กิจกรรมอะไรในชีวิตประจำวันของเราก็ได้ และที่สำคัญถ้ามันคือตัวตนของคุณที่นี่ตอบโจทย์ครับ และที่นี่สามารถทำให้ตัวตนของคุณเป็นตัวตนที่มีความสุขพร้อมกับบ้านที่มีความสุขได้ด้วยครับ